สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย สูตรแยกนอยวันที่ 20 เดือน 4 มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้าสำหรับผลของวันที่ 19จากกับฮานอยสูตรแยกนอยเนาะจ้าสำหรับวันที่ 19นี่ฮานอยของเฮาหลุดไปเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า มาหน่อยมาในน้อยรอบเฉพาะกิจรอบเดียวเนาะจ้าเด่นหาวิ่งรุ่นหาเนาะจ้า บนออก8 หา4เนาะหา4ไอ้จอยจับคู่พลาดไปเนาะจ้า ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าสำหรับสายวิ่งสายหลุดของเฮาก็ได้น้อยรอบเฉพาะกิจเนาะจ้าเดี๋ยวมาตามต่อรุ่นต่อกับ วันที่20กันเลยเนาะจ้าโอ้โหเมื่อวานนี่ก็มาเบิ่นคักเบิ่นแน่เนาะจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับฮานอยของวันที่20จ้า โอ้โหเมื่อวานก็มาแบบเบิ้ล0000 2น้อย3น้อยกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับฮานอยของวันที่20เนาะจ้าคำเตือนจากเอจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าตัวเลขอาจสิมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเนาะจ้าบางวันก็เข้ามากบางวันก็เข้าหน่อย เข้าบางหลุดบางปะปนกันไปเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าเอจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าสำหรับนอยเฉพาะกิจมื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่0กับ8 8ชนจ้ามื้อนี้8ชนกัน3หน่อย เด่น0วิ่งรูด0เฉพาะกิจมี01 02 03 04 05สำหรับนอยพิเศษ เด่น8วิ่งรูด8เนาะเด่น8วิ่งรูด8เฉพาะกิจมี89 80 81 82 83จ้า สำหรับนอยพิเศษอยู่ที่1กับ8นะขอหวยเบิ้ลกันเบิ้ล88ไว้ละกันเนาะสำหรับไซเบิ้ลไซเบิ้ลของเฮานะจ๊ะก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลก็รูดเบิ้ลกันเบิ้ลไว้ได้เนาะจ้า แต่ว่าเมื่อวานนี้วันที่19นี้เบิ้ลออกมาเต็มเต็ม2หน่วยเนาะจ้ะ00เนาะ2หน่วยเลย เด่น1วิ่งรูด1พิเศษมี12 13 14 15 16 เด่น8วิ่งรูด8พิเศษมี80 81 82 83 84สำหรับนอยปกติจะหา8วิ่งรูดจ้า8ชนจะ3นอย เด่น5วิ่งรูด5มี56 57 58 59 50จ้า เด่น8วิ่งรูด8นอยปกติมี89 80 81 82 83สำหรับ VIP จะอยู่ที่6กับ7เด่น6วิ่งรูด6มี67 68 69 60 61เด่น7วิ่งรูด7 VIP มี78 79 70 71 72เดี๋ยวมาเบิกตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้น VIP เน้นอยู่ที่70 72 61 68 89 83 50 58 82 83พิเศษ12 16 81 80 01 04จ้า สำหรับฮานอยของวันที่20กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าคำเลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง FC ได้ทุกวันเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็น รัฐบาลไทยฮานอยนิเคอีห้างเซ็งลาวพัฒนาเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าแนวทางอะมีเขามีรุดผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า